สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกคนครูชื่อนางสาวมนฉัตรแก้วกำหรือว่าครูบูมนะคะ ครูกศนตำบลคุ้งกระถินค่ะ สังกัดกศนอำเภอเมืองราชบุรี วันนี้ครูจะพานักศึกษามาเรียนรู้ในรายวิชาทักษะการประกอบอาชีพ ระดับประถมศึกษาค่ะ ในบทที่ สี่ นะคะ เรื่องการจัดการการตลาดค่ะ ไปดูเนื้อหาได้เลยค่ะ
บทที่ สี่ การจัดการการตลาด การตลาดหมายถึงการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ที่จะทำให้สินค้าหรือบริการจากผู้ผลิตไปสู่ผู้บริโภค โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อความพึงพอใจในการบริโภคค่ะ ความสำคัญของการตลาดนะคะ มีทั้งหมด สาม ข้อด้วยกัน หนึ่ง นะคะ ผู้มีความรู้ด้านการตลาด สามารถเข้าใจกระบวนการต่างๆ ในการผลิตสินค้า การใช้กลยุทธ์ทางการตลาด เพื่อให้ผู้บริโภครับรู้ความสนใจและตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการนั้นๆค่ะ สอง ค่ะ การตลาดทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการในอดีตนะคะ การตลาดมีความสำคัญไม่มากนักเท่าไหร่นะคะ คนส่วนใหญ่นะคะ จะดำรงแบบยังชีพนะคะ มีการแลกเปลี่ยนสินค้าโดยตรง โดยไม่ผ่านสื่อกลาง ไม่ผ่านเงินตรานะคะ มีความต้องการมากกว่าการขายนะคะ ปัจจุบันนะคะ การเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ มากขึ้นนะคะ ได้แก่ด้านสังคม วัฒนธรรม เทคโนโลยีการสื่อสาร ความต้องการของผู้บริโภค อีกทั้งมีการประกอบการเป็นจำนวนมากนะคะ ดังนั้นนะคะ ธุรกิจใดสามารถคงอยู่ในตลาดได้นะคะ ย่อมมีการตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง สาม ค่ะ การตลาดนะคะ ช่วยพัฒนาเศรษฐกิจ การพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศน่ะเป็นผลมาจากการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้า ไม่เกิดจากการเอาเปรียบระหว่างผู้บริโภคและก็ผู้ผลิตนะคะ หรือว่าพ่อค้าแม่ค้านั่นเอง ชนิดของตลาดในชุมชนนะคะ หนึ่งนะคะ ตลาดในท้องถิ่นค่ะ สอง เป็นตลาดเช้าในท้องถิ่น สาม ตลาดนัดในท้องถิ่น สี่ ตลาดสดเทศบาล และห้านะคะ ห้างสรรพสินค้าค่ะ หนึ่งนะคะ ตลาดท้องถิ่นค่ะ เป็นตลาดที่ตั้งถาวรนะคะ มีการจำหน่ายสินค้าในท้องถิ่นทุกวันนะคะ เป็นตลาดแนวโน้มว่าค่าตอบแทนของต่อผู้ผลิตเนี่ยสูงกว่าตลาดอื่นๆนะคะ ในด้านของประโยชน์นะคะ เป็นตลาดท้องถิ่นคือช่วยทำให้ผู้ผลิตและผู้บริโภคเนี่ยเกิดความรู้สึกร่วมกันนะคะ เป็นชุมชนมีเอกลักษณ์มีความผูกพันนะคะ ซึ่งกันและกันค่ะ สองค่ะ ตลาดเช้าในท้องถิ่นนะคะ เป็นตลาดที่ไม่มีที่ตั้งถาวร อาจจะใช้สถานที่สาธารณะ เช่น หน้าวัด หน้าโรงเรียน หน้าหมู่บ้านนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะจะเป็นตลาดเปิดขายในช่วงตอนเช้าตรู่นะคะ และมีระยะเวลาเปิดที่สั้นนะคะ เพียงแค่ สอง ถึงสาม ชั่วโมงนะคะ สินค้าส่วนใหญ่จะเป็นอาหารสดหรืออาหารแปรรูปอย่างง่ายค่ะ ข้อดีก็คือเกษตรกรเนี่ยสามารถเป็นผู้ผลิตไม่เสียค่าใช้จ่ายในการขายหรือว่าผลผลิตเนี่ยต่ำมากนะสามค่ะ ตลาดนัดท้องถิ่นนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นตลาดคล้ายกับตลาดเช้าในท้องถิ่นนั่นเอง แต่อาจจะมีขนาดใหญ่กว่า และมักจะจัดในที่ที่มีผู้บริโภคหนาแน่นนะคะ เช่นโรงพยาบาลสถานที่ราชการต่างๆนั่นเองค่ะ สี่ ตลาดสดเทศบาลนะคะ เป็นตลาดเทศบาลที่จัดตั้งในตัวเมืองนะคะ เพื่อบริการให้แก่พ่อค้าแม่ค้าและผู้มาใช้บริการนะคะ มีสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ บางแห่งนะคะจะจัดในสถานที่ที่เกี่ยวกับชาวบ้านนำผลผลิตของตนเองมาวางจำหน่าย ซึ่งจะสะดวกสามารถซื้อขายสินค้าได้ตามความต้องการ โดยมีเทศบาลนะคะ เป็นคอยดูแลนะคะ เป็นคนควบคุมทำความสะอาดทุกอย่าง ข้อห้านะคะ ห้างสรรพสินค้าค่ะ จะเป็นตลาดที่ให้บริการสะดวกสบาย มีสถานที่จอดรถ บริการรถเข็นสินค้า ร้านอาหารนะคะ จัดสินค้าแยกประเภทนะคะ สินค้าที่ให้เลือกใช้ได้อย่างสะดวกสบายนะคะ มีราคาสินค้าที่แน่นอนนะคะ ผู้ซื้อสามารถเลือกวิเคราะห์สินค้าและให้ตรงกับวัตถุประสงค์ของตนเองได้ค่ะ ในด้านของการจัดการการตลาดนะคะ มีทั้งหมด หก หัวข้อด้วยกันค่ะ หนึ่งนะคะ การโฆษณาค่ะ สองค่ะ การประชาสัมพันธ์ สามค่ะ การวิจัยการตลาด สี่ การส่งเสริมการขาย ห้า การทำฐานข้อมูลของลูกค้า และ หก การกระจายสินค้าค่ะ การโฆษณานะคะ คือการสื่อสารโดยการใช้สื่อต่างๆ แต่ไม่ได้ใช้ตัวบุคคลนะคะ แต่จะมีค่าใช้จ่ายในการโฆษณาเช่น วิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์ค่ะ สองค่ะ การประชาสัมพันธ์ คือกิจกรรมต่างๆ เช่น การให้ของ การบริจาคเงินช่วยเหลือ หรือว่าผู้ประสบภัยอุทกภัยต่างๆนะคะ การให้ทุนการศึกษาเป็นต้น สามการวิจัยการตลาดเป็นสื่อหรือเครื่องมือที่สำคัญนะคะ ในสำหรับค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับลูกค้าทั้งในปัจจุบันและอนาคตที่เกิดขึ้นเพื่อให้ตนเองเนี่ยและกลุ่มหรือองค์กรต่างๆ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการวางแผนและการควบคุมการทำงานได้ดียิ่งขึ้นค่ะ สี่ ค่ะ การส่งเสริมการขายนะคะ คือขบวนการที่เกี่ยวกับการส่งเสริมการตลาด หรือภาพรวมๆก็จะมีการแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ค่ะ วิธีตลาดแรงงานนะคะ สอง ค่ะ การตลาดที่เน้นให้มีผลิตภัณฑ์ที่ต่างกันนะคะ มีลักษณะแตกต่างกันทั้งรูปร่างแบบ สาม ค่ะ การตลาดที่มุ่งเป้าหมายคือผู้ขายดูความแตกต่างของกลุ่มผู้ผลิตแล้วพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับตลาดค่ะ สี่ ค่ะ การตลาดควบคู่ค่ะ คือผู้ขายมีสินค้าแจกและมีการชิงรางวัลเพื่อเป็นแรงจูงใจให้ผู้บริโภค ห้า ค่ะ การทำฐานข้อมูลลูกค้าตามแนวคิดทางการตลาดที่มีจุดมุ่งหมายที่มีการตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคให้ได้รับความพึงพอใจนั่นเอง หก การกระจายสินค้าเป็นการจัดการเคลื่อนย้ายสินค้าที่พร้อมขายไปสู่ผู้บริโภค ผู้ประกอบการผลิตสินค้าเพื่อจำหน่าย จึงควรมีข้อมูลทางการตลาดประกอบการตัดสินใจ เช่น หนึ่ง วิเคราะห์ผลการดำเนินงานของแผนการตลาดยอดขายและอัตราส่วนในตลาดมีน้อยเพียงใด สอง วิเคราะห์ตลาดและพยากรณ์ยอดขายเพื่อทราบอาณาเขตของขายจำนวนลูกค้า สาม วิเคราะห์ผลิตภัณฑ์เพื่อให้ทราบความต้องการความพึงพอใจทัศนคติที่แท้จริงของผู้บริโภคค่ะ สี่ ข้อมูลด้านโฆษณา ห้า วิเคราะห์ช่องทางการจำหน่ายเพื่อกระจายสินค้าจากโรงงานไปสู่มือผู้บริโภค เรื่องที่สองค่ะ การจัดทำแผนการจัดการการตลาด หน้าที่การตลาดคือกิจกรรมทางการตลาดนะคะ ที่องค์กรจะต้องดำเนินการให้เป้าหมายนะคะ ทางการตลาดสำเร็จลงไปได้ด้วยดีนะคะ โดยมีข้อสรุปดังนี้ค่ะหนึ่งค่ะ การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมและการวิจัยตลาดค่ะ คือการตรวจสอบผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสภาวะเศรษฐกิจ และการแข่งขันที่มีผลต่อการตลาดค่ะ สองค่ะ การวิเคราะห์ผู้บริโภค คือการประเมินความต้องการกระบวนการซื้อของผู้บริโภคให้เข้าใจ ข้อสามนะคะ การวางแผนการผลิตและบริการคือการพัฒนารักษาผลิตภัณฑ์ สี่ค่ะ การวางแผนเกี่ยวกับราคา ก็คือการกำหนดช่วงราคาและเทคนิคการตั้งค่ะ ห้า การวางแผนการจัดจำหน่าย คือการกำหนดช่องทางการจำหน่าย การขนส่ง การเก็บรักษา การแยกแยะ การค้าโฆษณาหรือการส่งสินค้านี่เองค่ะ หก ค่ะ การวางแผนการส่งเสริม การจำหน่าย คือการโฆษณา การขายโดยบุคคลนะคะ การประชาสัมพันธ์ค่ะ เจ็ด การพิจารณาความรับผิดชอบต่อสังคม ก็คือมีความรับผิดชอบในแง่ความปลอดภัยของสินค้านะคะ แปด การบริการการตลาด คือการวางแผนการตลาด การประเมินถึงความเสี่ยงและประโยชน์ของการตัดสินใจในทางการตลาด มาดูในเรื่องของการวางแผนกลยุทธ์ทางการตลาดนะคะ หนึ่งนะคะ การเจาะตลาดก็คือการพยายามเพิ่มยอดขายโดยเจาะเข้าสู่ตลาดใหม่ๆมากขึ้น สอง ค่ะ การพัฒนาตลาดคือวิธีการเพิ่มยอดขายของผลิตภัณฑ์นะคะ ที่มีอยู่ในปัจจุบันให้ขยายตัวนะคะ เข้าสู่ตลาดใหม่ สาม ค่ะ การพัฒนาผลิตภัณฑ์คือการเพิ่มยอดขายโดยวิธีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่หรือปรับปรุงผลิตภัณฑ์เก่าให้ดีมากขึ้นค่ะ สี่ ค่ะ การขยายชนิดผลิตภัณฑ์คือการขยายตัวเข้าสู่ธุรกิจด้านใหม่ๆเช่นธุรกิจการทอผ้า ขยายตัวไปสู่ธุรกิจการผลิตรองเท้าเป็นต้นนั่นเอง การจัดทำแผนการจัดการการตลาดนะคะ เป็นการคาดการณ์เหตุการณ์ต่างๆในอนาคต และเป็นการตัดสินใจที่เลือกแนวปฏิบัติที่ดีที่สุดนะคะ อย่างเช่นนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ ศึกษาสภาพแวดล้อมขององค์กรเกี่ยวกับอนาคต เช่น ศึกษาเกี่ยวกับปัจจัยภายนอกภายในองค์กรว่ามีอะไรบ้าง สิ่งที่ต้องการให้มีการสนับสนุนหรือมีต่อองค์กรในอนาคต เช่น การทำน้ำสมุนไพรของกลุ่มแม่บ้านค่ะ ต้องมีการทำแผน มีการผลิตเครื่องมือ วัตถุดิบราคา ผู้จัดทำแผนจำเป็นต้องติดตามและเฝ้าดูตลอดเวลา ข้อสองค่ะ วัตถุประสงค์นี้จะเป็นการกำหนดว่าจะทำอะไร เพื่อใครในการกำหนดวัตถุประสงค์นั้นจะต้องรัดกุมและควบคุมสิ่งที่ต้องการได้ค่ะ สาม ค่ะ การสร้างจำนวนที่ระบุไว้ และสามารถวัดได้ในระยะเวลาสั้นๆ จะต้องจำหน่ายน้ำสมุนไพรได้ หนึ่งแสนขวดเป็นต้น สี่ ค่ะ การกำหนดแผนการดำเนินงาน หมายถึงการกำหนดขั้นตอนในการดำเนินงานต่างๆ ซึ่งการกำหนดแผนการดำเนินงานนี้นะคะ จะต้องช่วยทำให้เราดำเนินงานภายในกิจกรรมนั้นๆ บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้นะคะ อย่างมีประสิทธิภาพ ห้า แผนปฏิบัติงานนะคะ ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆคะมีแค่แผนการปฏิบัติงานอย่างเดียวไม่พอนะคะ ต้องมีการดำเนินงานไปได้นะคะ ถึงจะผ่านลุล่วงกิจกรรมนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วก็ข้อหกนะคะ ในการดำเนินการกิจกรรมหมายถึงการปฏิบัติงานตามแผนแล้วผลที่ได้ไม่เป็นไปตามแผน ก็จะมีการปรับแผน อาจจะมีการเปลี่ยนระบบของงานหรือตัวบุคคลก็วิธีการดำเนินงานนะคะ ให้น่าเชื่อถือได้ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างนะคะ แผนภูมิการจัดทำแผนการจัดการตลาดนะคะ ที่เรียกว่าแผนภูมิแกนนะคะ ก็จะมีกิจกรรมนะคะ เป็นตารางนะคะ แต่ละเดือนว่าแต่ละเดือนมีการวางแผนการตลาด มีประชาสัมพันธ์หรือเปล่า มีความรู้ในด้านการขายไหม มีการดำเนินการขายหรือเปล่า แล้วก็มีการสรุปผลการขายนี่ก็จะเป็นตัวอย่างในตารางสไลด์ตัวนี้ตัวสุดท้ายในของบทที่สี่ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักศึกษาหลังจากที่ได้เรียนรู้เนื้อหาในบทที่ สี่ ไปแล้ว เรามาลองทำแบบทดสอบ ดูว่านักศึกษามีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน โดยครูจะมอบหมายให้นักศึกษาลองทำแบบทดสอบและใบงาน ถ้านักศึกษาไม่เข้าใจส่วนไหน ลองเข้าไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตกันนะคะ วันนี้ครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ